เป็น ตัวอย่างของการจดทะเบียนเลิกอาคารชุด ประกาศสำนักงานที่ดินจังหวัดลำพูนเรื่องการจดทะเบียนเลิกอาคารชุด ประกาศในราชกิจจานุเบกษา สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนางสาว ภาวินี รุ่งเรืองศรี ผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดเพิ่มทรัพย์คอนโดมิเนียม ได้ยื่นเรื่องราวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสำนักงานที่ดินจังหวัดลำพูนขอจดทะเบียนเลิกอาคารชุดชื่ออาคารชุดเพิ่มทรัพย์คอนโดมิเนียม ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งเจ็ดห้าหมู่เก้าตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน อาคารชุดดังกล่าวปลูกสร้างในที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งสองห้า สองแปดห้าตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน จดทะเบียนเป็นอาคารชุดทะเบียนเลขที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหตุที่ขอเลิกอาคารชุดเพราะ เจ้าของร่วมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เลิกอาคารชุดตาม มาตราห้าสิบเอ็ดอนุสอง แห่งพระราชบัญญัติอาคารชุดพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พนักงานเจ้าที่ได้พิจารณาแล้วได้พิจารณาเห็นว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บัญญัติในมาตราห้าสิบเอ็ดแห่งพระราชบัญญัติอาคารชุดพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงจดทะเบียนเลิกอาคารชุดแล้ว เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศในวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกพนักงานเจ้าหน้าที่ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติอาคารชุด พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราสี่ในพระราชบัญญัตินี้อาคารชุดหมายความว่า อาคารที่บุคคลสามารถแยกการถือกรรมสิทธิ์ออกได้เป็นส่วนๆโดยแต่ละส่วนประกอบด้วยกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ส่วนบุคคล และกรรมสิทธิ์ร่วมในทรัพย์ส่วนกลาง ทรัพย์ส่วนบุคคลหมายความว่าห้องชุด และหมายความรวมถึงสิ่งปลูกสร้าง หรือที่ดินที่จัดไว้ให้เป็นของเจ้าของห้องชุดแต่ละราย ห้องชุดหมายความว่า ส่วนของอาคารที่แยก การถือกรรมสิทธิ์ออกได้เป็นส่วน เฉพาะของแต่ละบุคคล ทรัพย์ส่วนกลางหมายความว่า ส่วนของอาคารชุดที่มิใช่ห้องชุด ที่ดินที่ตั้งอาคารชุด และที่ดินหรือทรัพย์สินอื่นที่มีไว้เพื่อใช้ หรือเพื่อประโยชน์ร่วมกันสำหรับ เจ้าของร่วม พระราชบัญญัติอาคารชุด พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบเอ็ด อาคารชุดที่ได้จดทะเบียนไว้ อาจเลิกได้ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ มาตรา ห้าสิบเอ็ด อนุหนึ่ง ในกรณีที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคลอาคารชุด ผู้ขอจดทะเบียนอาคารชุดหรือผู้รับโอนกรรมสิทธิ์ในห้องชุดทั้งหมดในอาคารชุดแล้วแต่กรณีขอเลิกอาคารชุด มาตรา ห้าสิบเอ็ด อนุสอง เจ้าของร่วมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เลิกอาคารชุด มาตรา ห้าสิบเอ็ด อนุสาม อาคารชุดเสียหายทั้งหมดและเจ้าของร่วมมีมติไม่ก่อสร้างอาคารนั้นขึ้นใหม่ มาตรา ห้าสิบเอ็ด อนุสี่ อาคารชุด ถูกเวนคืนทั้งหมดตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืน อสังหาริมทรัพย์